ราศีสิงห์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมปี 2566 ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีสิงห์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดาวศุกร์นะคะยังโคจรกุมลัคนาของคุณนะคะไปตลอดทั้งเดือนตุลาคม ก็จะส่งผลนะคะให้คุณดูดีมีเสน่ห์นะคะมากขึ้นในสายตาเพื่อนฝูงสังคม คุณจะมีคนนะคะอยากจะเข้ามาทำความรู้จักทักทายคุณมากขึ้น แต่ก็จะมีงานนะคะเข้ามามากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะสำหรับคนที่มีอาชีพเกี่ยวกับความสวยความงาม ดาวศุกร์โคจรในตำแหน่งนี้นะคะ จะทำให้คุณได้กอบโกยรับทรัพย์กันอย่างเต็มที่ แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์ก็ยังโคจรไปเล็งดับกับดาวเสาร์ดาวคู่ศัตรู ใครที่อาจจะมีแฟนขี้หึงนะคะ ในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะทะเลาะกันได้ง่าย เพราะว่าความมีเสน่ห์ของคุณก็ได้ ส่วนดาวอาทิตย์นะคะ ดาวประจำตัวของคุณก็ยังโคจรอยู่ในเรือนการเงินไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคม คุณก็จะยังโฟกัสนะคะ แต่เรื่องของเงินทองเป็นสำคัญ และก่อนวันที่ 18 ตุลาคมนั้นนะคะ คุณก็มีโอกาสนะคะ จะได้รับข่าวดีทางการเงินเข้ามา มีโอกาสนะคะ จะได้เงินที่หวังเงินที่รอด้วยนะคะ ในวันที่ 3 ตุลาคม ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนสุภานะคะ ก็ได้ย้ายเข้าสู่ราศีตุลในภพสหัชชะ ก็อาจจะต้องระวังนะคะ เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะไปเกิดความขัดแย้ง จะมีเรื่องทะเลาะกับคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัวก็ได้ จากนั้นนะคะในวันที่ 15 ตุลาคม ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนลาภะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะ ในภพสหัชชะ ก็จะส่งผลนะคะ ให้คุณมีโอกาสจะได้รับข่าวดีเข้ามา หรือว่าการเจรจาการติดต่อใดๆนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไป ก็มีเกณฑ์จะสมหวังจะมีโชคเข้ามามากขึ้น และที่สำคัญในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดวงดาวที่จะเคลื่อนย้ายในวันที่ 17 ตุลาคมก็คือดาวพระราหู ดาวพระราหูนะคะ เป็นเทพเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลง กำลังจะย้ายจากราศีเมษนะคะ เข้าสู่ราศีมีนในภพมรณะ ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ราหูย้ายรอบนี้ก็จะส่งผลให้คุณเกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคู่ครองเข้ามา คนมีคู่นะคะอาจจะได้เปลี่ยนแฟนใหม่ หรือว่าใครที่ยังโสดก็มีเกณฑ์จะมีคู่กับเขาสักที ในวันที่ 18 ตุลาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลนะคะ ในภพสหัชชะอีกเช่นกัน ดาวพระราหูจะย้ายมาเล็งกับดาวพฤหัสนะคะ ดาวคู่มิตรใหญ่ ก็ย่อมจะนำพาสิ่งดีๆนะคะ มาสู่ตัวคุณ โดยเฉพาะในเรื่องของความก้าวหน้าในชีวิต คุณก็มีเกณฑ์จะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากผู้ใหญ่จากเจ้านาย หรืออาจจะได้รับผลประโยชน์ที่คาดไม่ถึงเข้ามา ภาพรวมในเดือนตุลาคมนะคะ ก็ถือว่าคุณมีเกณฑ์นะคะ จะมีความสุขมีความสำเร็จนะคะ จะดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาคุณนะคะ ไปตลอดทั้งเดือนนี้เลย มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะ ก็ได้ย้ายกลับเข้ามาอยู่ในจุดที่ดีขึ้น คุณก็จะมีความก้าวหน้าที่มากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะมีบ้างนะคะ ที่จะมีความเครียดความกดดันเข้ามา นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวเสาร์นะคะ ที่ยังโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่ แต่สุดท้ายคุณก็จะสามารถแก้ไขจัดการกับมันได้ คนค้าขายคนทำธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวกับความสวยความงาม ก็จะมีผลตอบรับที่ดีนะคะ กับคุณในช่วงนี้ ส่วนคนทำงานประจำนะคะ หลังจากวันที่ 18 ตุลาคมเป็นต้นไป คุณก็มีเกณฑ์นะคะ จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ จะเมตตาผลักดันคุณมากขึ้น มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงิน และก็ดาวเจ้าเรือนลาภะก็ยังโคจรมีมาตรฐานที่ดีนะคะ เป็นทั้งเกษตราธิบดีและมหาอุดก็ยอมจะส่งผลที่ดีนะคะ ให้เกิดกับเจ้าชะตา ในเรื่องของรายได้และก็ผลประโยชน์ที่จะหลั่งไหลเข้ามา คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ หรือถ้าหากคุณลงทุนนะคะ ก็จะมีผลตอบแทนที่ดีเข้ามา และชาวราศีสิงห์คะ คุณเองก็ยังโดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชค ในเรื่องของโชคลาภ อาจจะมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝัน พอหลังวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ เป็นต้นไป การเงินการทองก็นับว่าจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไงก็ยังมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ที่อาจจะหมดไปกับการใช้จ่ายในครอบครัว มาดูในด้านความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีสิงห์ คุณมีดาวศุกร์เข้ามาโคจรทับลัคนาก็แปลว่าดาวศุกร์จะทำให้คุณมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น แต่ยังไงนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในภพมรณะ ตรงนี้นะคะ มันก็อาจจะมีความไม่แน่ไม่นอนเกิดขึ้นได้ จากที่เคยรักกันมาอยู่ดีๆนะคะ ก็อาจจะหมดรักกันเลยก็ได้ ดังนั้นในเดือนนี้นะคะ สถานการณ์ความรักก็ถือว่ายังไม่ค่อยดี ยังไงคุณก็ควรไปโฟกัสในเรื่องของการหาเงินหารายได้ก่อนจะดีกว่า เพราะว่าถ้าเรื่องความรักบางทีมันอาจจะทำให้ผิดหวังก็ได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ